สมัยเลอะสมัยเลอะจังหวนมือสก,กีอาทีมงานหัจริจากสังยอสอกริมิดมือสก,กีอัมเบนก็จีไกออเรโยละสอกจากเดี๋ยวก็ย้อนดัดทินจากเร็วเ <c oughs> พราะว่าอาใหญ่ในกลางประมาณโมงเจ็ดโมงแปดโมงเดี๋ยวก็ตกเวลาประมาณหนึ่งโมงแล้วเดีนี้นะประมาณ <c oughs> สองโมงไปเอีอ๋ยวอจาจจะสอกจากทำบินจากก็คงชิดเด้อเลยนี่ ก็จีมันเราเนี่ยโหดเกินเียเลยตอนนี้กำลังทะลุละชินจักเบาวแม่เออตอนเดโอ้บุบจากเทว่าคนข้างเราเต็มเลียดตัวกี้เทวามาโตเต็มเลียดที่สุดความโหดบางเดนไปได้นั่นละเวกคอก่อนก่อนเนี่ยจีบอนเสียกิจามาโหดสุขโวยกบารัน mẹ ôm mặt tôi bụng vào mùi jacket bằng em đi lặng chừng ạ mặt ở mỹ ơi chừng mặt chừng mặt chừng mặt chừng là chừng mặt chừng mặt chừng mặt chừng เสมอรอบทะลุบุกเบิกป่าจากรอบที่สองวายปักแล้วรปกินหนกครวยดมลื่นสกรินึ่งจุกกระมกก่อนอากูเอรเบิร์ตสกีหนึ่งสองสามสี่กิยการหนึ่งอมกระมาก่ปักลาบกระมกกจอนบมามาอมอับล้อ มันคุม้มค่าโอ้ยสุดท้ายแต่อะไรปักบยยปักจากเน้วเก็อโอ้ยลงม,มากสม,ม,ม,มอกระโดดเลยอของสัตว์หรือยิ่เลยมาของ <c oughs> ของสัตว์มังทัดเราก <c oughs> ็เลยยากเลยน้ำสมอมลมมมมมื่นกตบังนี่จากแต่ประมาณมทันเบิไม่ไหนะเอาบนยักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อกเจ็ดเลมะตองกินอะจะาออกตรนดองอาไจียออกต่มบออันก็บบอกราบโอว่าจากแลงจากปีกี้นี่ือคนขางความคนออนไปเ8จ็ดแปดมือเลยก็มาแต่ว่าคนอกออนเด็กขวามาจากคอมจิงว่ายาร์ปีกี้ฮื้อคกอนอนนี่ปกติจำปีอ้ำกี่นี่ปลาตัวอนมาตั้งจากลองจากลองตะบ้างมลองบวกดีเดักเยอะหลัเท่านั้นนหลัง เดวจัง so เิกนอาเียใกเอาเพียเาจอากอยู่อาเพียอ่ะจิบาสวยดิเื่อบุญมาตีได้ดิเฮ้ยสงหลาจ้า